บีมพิมพิชญาก๊กรัมย์และชินโยชิดะแอบหวานไม่ไหวจูงมือเดินตลาดเปิดตัวอย่างหวานชื่นเดินจูงมือกันน่ารักน่าเอ็นดูมีคนเจอโดยบังเอิญแต่ทำไมคนที่เห็นดันเขินก็ไม่รู้นะครับสำหรับบีมพิมพิชญาก๊กรัมย์ดาวตบคนเก่งของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยหลังจากที่มีข่าวมาสักพักนะครับว่ากำลังคบหาดูใจกันกับชินโยชิดะนักสถิติหนุ่มรูปหล่อชาวญี่ปุ่นของสโมสรนองซี่วอลเลย์บอลคลับประเทศฝรั่งเศสซึ่งทั้งคู่นั้นได้คบหาดูใจกันมาสักระยะแล้วนะครับจวบจนในช่วงรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาหนุ่มชินโยชิดะนั้นก็ได้เข้ามาให้กำลังใจสาวบีมพิมพิชญาของเราถึงขอบสนามสร้างความขวยเขินและหัวใจพองโตให้กับบรรดาแฟนคลับของทั้งคู่และแฟนๆวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเป็นอย่างมากนะครับซึ่งหลายๆคนที่ได้ข่าวก็ออกมาแสดงความยินดีและอวยพรให้ทั้งคู่กันอย่างล้นหลามที่สำคัญนั้นทั้งคู่จะได้เดินทางไปร่วมทีมกันอย่างใกล้ชิดในสโมสรนองซี่วอลเลย์บอลคลับที่ประเทศฝรั่งเศสซึ่งเรียกได้ว่าบีมพิมพิชญาก๊กรัมย์ของเรานั้นได้ทั้ง in love และได้ทั้ง in game กันเลยทีเดียวนะครับโดยในล่าสุดก็มีแฟนๆวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้เห็นสาวบีมพิมพิชญาก๊กรัมย์และหนุ่มชินโยชิดะได้เดินตลาดหาอาหารไทยเพื่อทานในมื้อเย็นโดยทั้งคู่ได้เดินจับมือพูดคุยหยอกล้อกันอย่างกระหนุงกระหนิงเป็นกันเองน่ารักน่าเอ็นดูเล่นเอาแฟนคลับและกองเชียร์ชาวไทยยิ้มกันแก้มปริเลยทีเดียวนะครับรวมไปถึงออกอาการเขินอายแทนสาวบีมกันยกใหญ่เลยทีเดียว สำหรับชินโยชิดะนั้นพบเจอกันครั้งแรกกับบีมพิมพิชญาของเราเมื่อครั้งสมัยที่สาวบีมนั้นเล่นให้กับทีมคุโรเบะอควาเฟรี่เมื่อปีคศ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศญี่ปุ่นซึ่งโยชิดะในตอนนั้นก็เป็นสตาฟโค้ชและเป็นนักสถิติอยู่กับสโมสรนี้นะฮะหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้พูดคุยคบหากันเรื่อยมาจวบจนในปัจจุบันชินโยชิดะนั้นก็ได้หาวิธีให้บีมพิมพิชญาของเราได้เซ็นสัญญาลงเล่นกับทีมน้องซี่สโมสรวอลเลย์บอลคลับที่ประเทศฝรั่งเศสเพื่อที่ทั้งคู่นั้นจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นนั่นเองนะฮะโดยบีมพิมพิชญานั้นจะได้สวมเสื้อหมายเลขสิบหกเล่นในตำแหน่งตัวตีตรงข้ามหัวเสาให้กับสโมสรน้องซี่ที่ฝรั่งเศสด้วยนะครับงานนี้ที่ฝรั่งเศสคงจะหวานเจี๊ยบสีชมพูกันทั้งเมืองเลยทีเดียวนะฮะสำหรับในตอนนี้ชินโยชิดะนั้นถือว่าเป็นเขยไทยคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเดินทางไปไหนทั้งในตลาดและในเมืองก็มีแฟนๆกองเชียร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราให้ความสนอกสนใจขอถ่ายภาพเป็นที่ระทึกกับหนุ่มชินโยชิดะกันมากมายเลยทีเดียวนะครับเรียกว่างานนี้ทั้งควีนบีมพิมพิชญาก๊กรัมย์และหนุ่มชินโยชิดะต่างก็เข้าไปนั่งอยู่ในใจของแฟนๆวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราและเป็นคู่ที่ทุกคนได้ส่งกำลังใจให้ทั้งคู่ไปถึงฝั่งฝันทั้ง in game และ in love กันเลยทีเดียวนะครับฝากคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้กับบีมพิมพิชญาก๊กรัมย์และชินโยชิดะในการเล่นให้กับสโมสรต่างประเทศอย่างสโมสรน้องซี่วอลเลย์บอลคลับที่ประเทศฝรั่งเศสและเป็นกำลังใจให้กับช่องข้างสนามโดยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมนะครับ